เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ หลายท่านน่าจะมีโอกาสได้ไปรับชมคอนเสิร์ตของทางทิพยประกันภัย ซึ่งชื่อว่าคอนเสิร์ต ABBA vs The Eagles The Battle Concert ค่ะ ทิพยประกันภัยนะคะจัดขึ้นโดยถือเป็นการขอบคุณลูกค้าของทางทิพยประกันภัย แล้วก็หน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนะคะ ทราบว่าบรรยากาศเนี่ยสนุกสนานมากเลยคุณผู้ชมคะ เพราะเป็นการประชันบทเพลงกันระหว่างวงดนตรีที่ได้ชื่อว่าเป็น The Eagles ของเมืองไทยนำโดยดอนอโนไทยค่ะ แล้วก็ประชันกันกับวง The Vertigo หรือว่า ABBA ของเมืองไทย ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองไปฟังรายละเอียดการจัดกิจกรรมจากดรสมพรสืบถวิลกุล กรรมการผู้จัดการใหญ่ทิพยประกันภัยกันค่ะ
สำหรับในวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ทิพยประกันภัยเราได้มีการร่วมกันจัดคอนเสิร์ต The Battle ครั้งที่ 1 นะครับ โดยในครั้งนี้เป็นการ Battle กันระหว่าง The All Star Eagle มา Battle กับวงที่ร้องเพลงของ ABBA แต่ก็เป็นวงไทยเช่นเดียวกัน ชื่อว่า The Vertigo ABBA ซึ่งทั้งสองวงนี้ในฐานะที่เป็นแบรนด์ไทยได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่เล่นเพลงของ The Eagles หรือว่าของ ABBA ได้เป็นอย่างดีเยี่ยมนะครับในคราวนี้ทิพยประกันภัยทิพยประกันชีวิต Regency ก็เลยเชิญทั้งสองวงนี้มา Battle กันนะครับและเป็นครั้งแรกของการ Battle ในประเทศไทย เพื่อที่จะให้ลูกค้าของทิพยประกันภัยนั้นได้มีโอกาสมาชม แล้วช่วยกันโหวตนะครับว่าวงไหนเล่นดีถูกใจท่านมากกว่ากันนะครับแต่จริง ๆ แล้วเล่นดีด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่จะถูกใจลูกค้าทิพยะหรือถูกใจผู้ชมมากน้อยแค่ไหนนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับโดยที่ผู้ที่เข้ามาชมนั้นนะครับก็จะขอรบกวนให้มีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของทิพยประกันภัยแล้วช่วยกันโหวตนะครับเพราะว่าวงไหนที่ได้รับเสียงโหวตมากที่สุดก็จะได้รับรางวัลด้วยนะครับซึ่งเราก็จะแจกรางวัลกันในค่ำคืนนี้เลยนะครับแล้วถ้าการ battle ลักษณะอย่างนี้เป็นที่ถูกอกถูกใจของคุณลูกค้าของท่านผู้ชมนะครับเราก็จะจัดให้มีการ battle อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับเพื่อเป็นของที่เราจะใช้เป็นแทนคำขอบคุณสำหรับลูกค้าทิพยประกันภัยในปีนี้นะครับขอบคุณมากครับ